ผมนายนาวิน ภู่สิงห์ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องสปลิตเฟสมอเตอร์ สปลิตเฟสมอเตอร์เหนี่ยวนำ1เฟสมีขนาดแรงม้าไม่สูงมากนัก มีส่วนประกอบที่สำคัญคือ สเตอร์โรเตอร์ ฝาปิดหัวท้าย และสวิตช์แรงเหวี่ยง โดยที่สเตอร์มีขดลวดพันอยู่2ชุด ได้แก่ ขดลวดชุดรัน และขดลวดชุดสตาร์ท ขดลวดชุดสตาร์ทจะต่ออนุกรมกับสวิตช์แรงเหวี่ยง แล้วไปต่อขนานกับขดลวดชุดรัน เมื่อสปลิตเฟสมอเตอร์ทำงานเริ่มเดินมีความเร็วรอบเพิ่มขึ้นประมาณ 75 ของความเร็วรอบสูงสุด สวิตช์แรงเหวี่ยงจะเปิดวงจรขดลวดชุดสตาร์ทออก คงเหลือแต่ขดลวดชุดรันทำงานเพียงชุดเดียว ซึ่งสปลิตเฟสมอเตอร์เหมาะกับงานประเภทที่ต้องการแรงบิดปานกลาง เช่น หินเจียระไน เครื่องเลื่อยตัดเหล็ก สว่านแท่น และเครื่องปั๊มน้ำที่ระดับไม่สูงมาก เป็นต้น ขอบคุณครับ